ดิดชึงแต่งหน้าปีวีมันมาวันนี้บัดนี้ตามน้ำมัน น้ำยาล้างหัวแทบไม่ได้เจ็บอันยังเชียงบัดดังโซไฟยังอันขันตั้งระบาดถึงโชเมินก็ไข่ยัง ละนอละนอไข่ยัง
วันนี้มางานบุญน้ำมันมาทำหาแต่เป็นน้ำสุราเอามาหาจากหน่อย <laughs> อูเล่นกันละบ่ได้เล็กน้อยขอบคุณเปิ้นมาปั่นน้ำมา น้ำใบบัวบกอันนั้นน้ำสีเหลืองมันเป็นน้ำไอยังก็บอกว่าอัน ขอบคุณเปิ้นมาปั่นแหม โอ้ละ ละนอขอบคุณ
วันนี้ไอแซมมันว่าลมบดีใครได้น้ำสีอย่าสักหน่อย มานั่งโซฟาเมื่อจนปอย ตัวคู่ห้อยก้อยกินลำลำ ขอบคุณแม่ก้าเปิ้นบะบินลังตำเอามาสู่มาตามมาจังซอตีนี่เปิ้นมาแปลงใจไก่เมื่อปะกันตอนนี้ โอละโนขอบคุณเจนลำ
น้ำแข็งก็มามีเหล้าก็มามีใจแบบให้ดีนะบัวซ้อนแม่เท่า เตะดูปีกลางปีเก้า ลงมาป้อให้ ซอว่าเล่นต้องมาคือว่ากินเน่บอก ว่าเล่นลงไปดังอันว่ายังไงกันว่าซ้อนเขานั้น โอ้ละ ละนอน้องจัง
10 นิ้วไก่กิ้วเกษา จะขออำลาสถาปีน้อง สียนละมาเป็นผู้ทองลาปีลาน้องใจยาคากุลปิกเกี่ยวใหม่ลาจากลำปุนขอขอบคุณสถาฟัง ตีโมเขาได้มาโซตีนี้วันนี้ตันโต ขอจ้างโซมาจ่อยก็ได้ขอยินดีครับ ใจ
ตัว พี่น้อย ขอยกมือซาจะขออำลาเจ้าพี่เจ้าน้อง แม่กล้าลายขายเขาก็จะลาจนพร้อมบอกเขาว่าแม่บอนเปิ้นมาหลวงลายมาวันนี้ตึงยิงตึงใจต้องขนมนนายป้ากันมาจนพร้อม น่าเป็นลาทีมาใจลาก่อนจะลาพี่น้อง คนฟัง ก็ว่ามีงานวันหน้าค่อยปีขึ้นมาเด้อ
ฝน ยามแล้งน้ำแห้งสายเคินขันตั้งปะตังบอนจะคัน แม่บัวสนนะจะลาปิดบ้านนะทุกท่านเป็นกำลังใจ ที่มาเอี่ยวเมืองหริภุญชัยมีโชคมีใจสุขมันเตียงเตา ขอเฮอตันในของมีเข้ามีลูกมีเต้าเกิด พญาปัญญาแผ่สารดังอันเป็นครูบาอาจารย์นะ
นาย นาดน้องญาติโยมวงศาที่ป้ากันมาที่นี่แบบนั้น บอกว่าสิบเศร้าเจ้าบางปากันมานั้นอย่าเขาได้เจ็บเป็นจังขอคือว่าบุญกินขอคือว่าบุญตานจะบอกเขาฟังมาจูช่วยเก่า สีโยนบัวสอนได้มานั่งกลางห้านก็ได้มาสอ มาช่วยในงานดังนั้นอย่าได้เจ็บเป็นอย่างเต เลย
กำ ฟูกเก้าเป็นไม่เต้าหลักฐานหันแล้วกา ยังเปิ้นสร้างยังเปิ้นสร้างเฮ็ดกระดังละมาออกตามคนสติว่าน้องบลอนเบื่อจริง ไอ้เขียวละพ่อเหลืองเข้าเม่นได้กินแกงกินอย่าไปทิ้งแกงปลาถ้ามีโอกาสวันหน้าค่อยมาวันนี้ขอลาสักทาก่อนแล้ว ตาวันละไปวันตับแก้วคำแล้วได้ อำลาพี่น้องเอาอาหลายจองหลายบ้านขอขอบคุณทุกท่าน นะ